สวัสดีครับ วันนี้เรืองชัยยนต์พา ลูกค้าทุกท่านนะครับ มาทดสอบสปริง JTD เป็นสปริงรถยนต์จากจักรทอง Development นะครับ สัญชาติไทย สปริงทั้งหมดผลิตที่ไต้หวันนะครับ วันนี้เราลองกันที่จังหวัดเชียงใหม่ ตั้งใจมาที่นี่เลยเพราะว่าหลังเต่าหลังตรงเชียงใหม่ Business Park เยอะมากนะครับ เราเลยเอา กล้องบันทึกเหตุการณ์มาให้ ลูกค้าได้ลองสังเกตดูว่า คุณภาพนะครับ ที่เราจะมาลองกันในวันนี้เป็นยังไงบ้าง อันนี้คือแบบ ลุยหลังเต่ากันเต็มที่เราจะสังเกตเห็นว่ารถที่ผ่านๆมาเนี่ยเขาต้องเบรกกันหมดเลย ส่วน Fortuner สองพันยี่สิบเอ็ด รุ่น Legender คันนี้คือ แทบจะไม่ต้องเหยียบเบรกเลยนะครับ นุ่มมากบอกเลยนะครับสำหรับสปริง JTD นะครับ ได้รับการรับรองด้านคุณภาพและความปลอดภัยของเยอรมัน ตามรายละเอียดเดี๋ยวผมลงให้ในโพสต์ของเอ่อ Facebook นะครับ จุดเด่นของสปริงรุ่นนี้นะครับ ลดอาการโยกนะครับ โคลงตัวทั้งซ้ายทั้งขวาทั้งหน้าทั้งหลัง ลองดูนะครับ อย่างสมมติว่าเรากำลังจะขึ้น หลังเต่านะครับ ปกติหลังเต่าเนี่ยเราต้องเหยียบเบรกถูกไหมครับปึ๊บ โอ้โห เป็นไงครับ <laughs> อันนี้คือจริงๆต้องบอกว่าลองรถมาเยอะนะ แต่ว่า คือคือโอเคอ่ะ คือแบบ คือถ้าลูกค้ามานั่งกับผมนี่คือแบบตัดสินใจง่ายแหละ ซื้อแน่นอนครับ ดีมากนะครับ เดี๋ยวจะมีเรื่องของการลงหลุม นะครับ แล้วก็การเข้าโค้งนะครับ เพื่อลองดูสมรรถนะรวมไปจนถึงการขึ้น ลูกระนาดนะครับ ว่าเป็นยังไงกันบ้าง สนใจยังไงลองเข้ามาแวะชมที่ร้านนะครับ มาลองให้ทางเจ๊อธิบายได้หรือว่าลองดูวิดีโอไปเรื่อยๆนะครับ เพราะว่าตัวนี้รู้สึกว่าราคากับคุณภาพนี่คือแบบ สุดยอดนะครับผม เดี๋ยวเราจะลองไปตรง เส้นตรงกันดูนะครับ ว่าเราไปลองเทสเส้นตรงกันดูว่าเป็นยังไงบ้าง หลังจากที่เราใส่สปริง JTD ไปแล้วเนี่ยช่วยได้เยอะนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการลงหลุมก็ตามนะครับ ปกติจะโคลงเคลง โยก ห้อย ย้อยนะครับ หลังจากที่เราได้ลองมาสักพักหนึ่งแล้วเนี่ยถือว่าโอเคเลยนะครับ ลองถามช่างดูฮะ ช่างเป็นไงบ้างครับ หลังจากที่เราลองกันมาเมื่อกี้
สุดยอดมากเลยครับ
นะครับ <laughs> อันนี้ขนาดช่างยังบอกขนาดนี้ผมนั่งนะ สบายมากบอกเลย สนใจยังไงนะครับ ไม่เชื่อทางร้านแวบเข้ามานะครับ มาทดสอบมาขอข้อมูลเพิ่มเติมกันได้นะครับ ไม่พอใจในตัวสปริง ยินดีคืนเงินเต็มจำนวน ไม่คิดค่าแรงนะครับ สนใจสอบถามได้ที่เบอร์โทรศัพท์ ศูนย์ ห้า ส ม สอง สี่ สอง เก้า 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 หรือว่า ไลน์ แอดนะครับ at sign ตัว R ตัว C ตัว Y แล้วก็ตัว C ตัว A ตัว R เดี๋ยวผมขึ้นให้ข้างล่างนี้นะครับ แล้วก็สนใจแวบเข้ามามาคุยกันก่อน แล้วเราพบกันใหม่ในคลิปหน้า ขอบคุณครับ